สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องเกดน้องกายอะไร
ตอนนี้เราอยู่ที่สระว่ายน้ำของโรงแรม Baba Beach Club ค่ะ
หัวหินนะคะ Baba Beach Club Hua Hin เนี่ยเขาเป็น pool villa นี่ห้องที่เราพักคือ LV2 เนี่ยก็จะมีสระว่ายน้ำส่วนตัวแบบนี้นะอากายกระโดดน้ำให้ดูหน่อย โอ้โห
อ๋อนึกว่าลึก
นี่ห้องตรงนี้นะฮะก็จะมีอันนี้เป็นห้องพ่ออินแม่แอนเนาะสามารถแบบลงน้ำได้เลย ตรงนั้นก็คือเบบี้เกนนะคะเอาไปรับเบบี้เกนกันดีกว่าโอ้นี่ชุดของเบบี้เกนนะ อ๋อเหรออุ้ยทำไมมันน่ารักอย่างนี้ล่ะอย่างที่บอกห้องนี้นะคะ master bedroom ของห้อง three bedroom pool villa เนี่ย สามารถออกจากห้องลงน้ำได้เลยอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้นะคะหม่าม้าขา
พักนะ
เราจะเล่นน้ำกันให้ทั่วเลยทั้งสองสามบริเวณเลย
ให้ชุ่มปอด
ไปถึงทะเลเลยนะ เบบี้เกน มาปล่อยไว้เลยปล่อยไปเลย
มานี่มาเบบี้
โอ้เบบี้หาเจเจ โอ้โห โอ้โห โอ้โหเบบี้เล่นโอ้เบบี้เล่นโอ้โห แบบ โอ้โหแบบกระโดดเด้หนึ่งสองสามบุ้มโอ้โห
เอากาย
โอ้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 เบบี้เกนว่ายน้ำเป็นยัง ว่ายเป็นแล้วแล้วก็ลืมไปแล้วนะสนุกไหม โอ้โอ้หนุกเหรอ ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะออกเดินทางไปที่สระสวนกายานะกายาไปมานี่ กายนี่สนุกสุด ไป นี่ตรงนี้เนี่ยเราก็จากบ้านเราเนี่ยมีประตูออกไปเลยนะจากหลังบ้าน สามารถ ไปที่สระด้านซ้ายก่อนดีกว่าไป
สามารถเพื่อนบ้านมาขโมยได้
นี่ตรงนี้นะเดี๋ยวเรายึดโซฟาตรงนี้ไว้เลยนี่ให้เป็นแบบ ที่มั่นที่หมายของเราเลยนะนี่
ลืมความวิธีอีก
โอ้ตรงนี้เป็นสระที่ใหญ่ขึ้นหน่อยนะหูป้าชอบสระนี้ใหญ่อะ
แต่มันวืบไปเลยนะ
ฮะนี่ตรงนี้นะคะเป็นเบาะรอง เป็นเบาะนั่งของเรานะฮะไว้แบบ วางของนะฮะ
จะลงไปใน
มายังประตูมิติอะไรยังไง มีอะไรหุ้ยตรงนี้ทำไมมันมีเส้นอะไรเหรอทำไมสีมันเจ็บอย่างเงี้ย สีทองเหรอ
เป็นกระจกเลยแบบว่า
เป็นกระจกสีทองเลยเหรอ โอ้ อะเบบี้เกนโอ้เบบี้เกนเล่นไหม เล่นไหมอุ๊บแบบนี้เหรอโอ้
กระจกสีทอง
ใส่มือนะโอ้อันนี้เคยเล่นแล้วนี่จำได้ไหม
มันเป็นกระเบื้อง
ฮะวิวดีดีวันนี้อากาศดีด้วยนะฮะไม่ร้อนจนเกินไปนะอุ้ยเบบี้เกนยิ้ม <laughs> อุ้ยอุ้ยไปเลยเหรอโอ้ไปเลยดูสิ <laughs> อุ้ยยิ้มเป็นไม่หยุดเลยอะแอน <laughs>
แล้วหนูก็เกาะน้องไปด้วย
นั่งเรือเหรอโอ้อ๋อเกนก็ได้เกาะไปด้วยเลย
สนใจ
กิ๊กกิ๊กกิ๊กอู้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  ดีจัง กิ๊ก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 นี่ตึกใหม่ที่เขากำลังก่อสร้างกันอยู่นะฮะ คาดว่าน่าจะเสร็จเดือน8นะเห็นเขาบอกเดือน8ปี2021นี่แหละนะข้างบนบอกมีเป็นสระว่ายน้ำสีทอง เขาว่ากันว่าถ้าเสร็จแล้วเนี่ยอาจจะมีเชิญ2Madames มาด้วยนะ ไม่รู้จะได้มีวาสนานอนไหมเพนท์เฮาส์เป็นเพนท์เฮาส์เลยเนาะ โอ้โห
นี่ชอบมากเลยนะเนี่ย
สบาย นี่ว่ายมาสุดทางเลยนะเนี่ยโอ้ตรงนี้สุดทางแล้ว
เหนื่อย
เบบี้เกนยัง happy อยู่เลยนะติดคิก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 
มันแบบ support ด้วยตัวพอไม่จมแล้วก็กำลังองศาแบบเอนกำลังพอดี
support เนี่ยให้นอนสบาย
พูดเหมือนเขาให้มารีวิวจริงๆซื้อมานะคะของจีนค่ะของจีนมีภาษาจีนติดอยู่หลาเลย
อันนั้นเลย ของจีนล่ะโอ้ นวัตกรรมนะ โอ้โหเจเจสนุก
นวัต กรรมเจนไม่ต้องเตะ เพราะว่าเจนเตะ
เอ๊ะแล้วเมื่อกี้เราเอาชุดเล่นทรายมาเปล่าเราจะไปริมทะเล ฮะไม่เป็นไรเดี๋ยวมีทางผ่านพอดีนะ โอ้โหดูกระดึบกระดึบ
ถีบใหญ่เลย
กระดึบกระดึบเลยอ่ะโอ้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  โอ้นี่ตรงเนี้ยชอบตรงเนี้ยเนาะ มันสวยมันเป็น signature ของที่นี่นะเอาจริงเนาะมองเห็นแล้วก็คือจะเป็นที่นี่เลย
เฮ้ย อันนั้นอะไรอ่ะ
อ่ะเรากำลังเดินไปสระว่ายน้ำริมทะเลกันนะแล้วก็จะไปเล่นทรายริมทะเลกันบริเวณนี้เป็นล็อบบี้เช็คอินนะคะ
น้ำพุเหรอ
ถึงสระริมทะเลแล้วนะโอ้แต่แดดร้อนเหมือนกันเนาะแต่น้ำสวยมากเลยอย่างเงี้ย ดูสิดูสิมองเห็นทะเลเลย ฮะโอ้เนี่ยสวยมากเลยอ่ะ ไม่ใช่เกสที่สวยนะหมายถึงทะเล <laughs> ฮะ
แดดจะสวย
ฮะแดดสวยมาก ร้อนมากดำมากอุ้ยไกลมาแล้ว โอ้ไกลมาแล้ว <laughs> ไม่ค่อยลง
โอ้ลึกมาก
ฮะ
ไม่ลึก
ไหวไหมไหวไหมโอ้ยเบบี้เกนเบบี้เกนรีบลงแล้ว เบบี้เกนเบบี้เกนมาเร็วๆเบบี้เกนไม่กลัวเลยหมาม้าฮะ โอ้เบบี้เกนลุยอ่ะโอ้ไปต่อเลยอ่ะโอ้ยที่ทะเล
เฮ้ยมีม้าด้วยไปขี่ม้ากันไหม
โอ้ม้าขี้กูเหรอ
เขารักสแกน
นี่นี่
QR code ไหม
นี่นี่นี่ดูซิดูซิ นี่ตอนนี้ก็จะมีแบบเป็นที่นอนอาบแดดเนาะฝรั่งก็นิยมมานอนอาบแดดกัน แล้วก็บริเวณนี้ ก็ติดทะเลมีชายหาดด้วยนะ เราไปเล่นทรายก็ดีกันเนาะให้เบบี้เกนเล่นตรงนี้แป๊บนึงนะไหนๆก็อันนี้แหละโอ้โห
โอ้ยชอบตีขาตีขาคิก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 เลย
ทะเล คิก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 
คิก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 นี่ดอก
เกจะไปทะเลเหรอ
อยากไปทะเล
มาม่าเกจะไปทะเลอ่ะ โอ้โหนี่อุ้ยทรายสวยนะเนี่ย ทรายสวยโอ้โหทะเลสวยจังเลย ม้าใครมาจอดทิ้งไว้อย่างนี้แจกใบสั่งล็อกล้อหน่อยสิเกสฮะ <laughs> ม้าใครมา ไม่เป็นไรหรอกใครบินขาเป็นธรรมดา ม้าโอ้โห น้ำกำลังขึ้นนะช่วงนี้นะ นี่น้ำกำลังขึ้นเลย มีปูนะ เจ๊จะกลัวปูอยู่ไหม ฮะกลัวปูอยู่ไหม กลัว ลงทะเลเลยเหรอ สี ฟ้าสวยมากวันนี้ ลมแรงดีมากค่ะจริงๆน้องเกณฑ์เนี่ยเคยแตะทรายแล้วนะ
นี่ไงยัง
ตอนเด็กสุดๆไม่กลัวแล้วก็พอเด็กนิดนึงก็กลัวโอ้ย นี่ตักเลยนะไหนไหนให้น้องเกณฑ์ตักดูสิ ให้ตักโอ้แบบนี้เลยได้ไหมนี่ ไม่ออกมา <laughs> ไม่ออก ทรายมันเม็ดใหญ่กว่า โอ้โหขุดหลุมขุดหลุม ไม่ชอบทราย สงสัยจะต้องไปเล่นในสระ
ไม่โอเค
ไม่ชอบของเล่นอันนี้เอาของเล่นมาสักชิ้นได้ไหม
เกณฑ์ไม่โอเค ดู ขา
เอาถังน้ำมาหน่อยถังน้ำมาหน่อยฝือเหรอ เล่นฝือไหม
ได้ไหมพอได้ไหม
ได้อยู่โอ้
โอ
รถเลยนะรถ้ไถทรายตักทรายกันใหญ่กันใหญ่
ได้ไหมลูก
นี่ป้าป้าเห็นมีหอยด้วยนะหอย
ยังไม่โอเคอ่ะ
ไม่โอเคนั่งแป๊บนึงอ่ะนะ
ไหน คนที่สนุกที่สุดนี่เฮียกาย
เฮียกาย
เฮียกาย
โอ้โหน้ำเหรอโอ้แบบนี้อ่ะขอหน่อยขอหน่อย
เฮียกายสนุกสุดเลย เจ๊ทำอะไรคะ
เทน้ำสิ
รดน้ำเหรอ
โอ้รดน้ำอ่ะรดน้ำโอ้แบบนี้เลยโอ้
ว้าย ว้ายได้ไหมได้ไหมพอไหวไหม
น้ำเลยเหรอ น้ำอย่างนี้อย่างนี้เลยนะโอ้
พอไหวไหม
แบบนี้เลยนะโอ้ พอทรายพอเห็นทรายเลอะเท้าอ่ะไอ้นี่แหละ
ก็ไม่เอาเลยฮะ
ไม่เป็นไรล้างได้
ไม่ไหวเลยเบบี้เกนนี่ เฮียกายขุดอะไรคะโอ้ยอย่าสาดอย่างนี้มันย้อน
ครับ
กายจะฝังเท้าค่ะ
ฝังเท้า
โอ้
โอ้ยโอเคแล้วใช่ไหมเกณฑ์
โอเค ไม่โอเคเท่าไหร่
อุ้ย
ตรงนี้นะคะมีหอยด้วย
หอยจิ๋วหอยจิ๋ว
อันนี้หอยจิ๋วลองดูซิ
หอยจิ๋ว
หน้าไม่ค่อยสบอารมณ์วางไว้ตรงนี้ก่อนนี่มีหอยลายอ่ะ
หอยลาย
หอยลายนี่หอยลาย อร่อยนะเนี่ยอันนี้ผัดเผ็ดอร่อยดีนะ
เอาอร่อยเฮ้ยป๊าป๊าจะบอกว่าถ่ายไปมุมนี้นะ
สวยเหรอ
เออฟ้ามันแบบมีความแบบ
เพราะว่าหน้าตาดี
บ่มแดดไม่ฟ้าหน้าดำ
โอ้ย หน้าดำไปสระว่ายน้ำดีกว่าเบบี้เกน ป้าพาเบบี้เกนไปเลย
เบบี้ไม่ไหวนะ
ตอนนี้นะคะอารมณ์ดีขึ้นเพราะว่า ขึ้นจากทรายแล้วนี่ส่วนฝั่งนี้ครับมาม่าค่ะ มาทำลาย
เฮ้ยอย่าให้มุมดิ
เอาเห็นเอาหลบกันเองดิทำไงอ่ะ มือถือไปอ่ะ โอ้ เดี๋ยวเรามาทำรายการคว่ำเรือของแม่แอนเนี่ยดีกว่า
ไม่ป๊าป๊า
คว่ำหมอนดีกว่าฮะ
ไม่ นี่มามาอยู่บน beanbag ชิลมาก
ชิลมาก เบบี้เกนจะเล่นเหรอฮะเล่นเล่นเล่น
ป๊ามา
เบบี้เกนเล่นเบบี้เกนเล่นเดี๋ยวมาถ่ายไปก่อนเบบี้เกนจะลุย อุ้ยไปไหนอะลูกอ่ะกองนี้ดีกว่าอ่ะ โอ้ ชอบเล่นน้ำมากกว่าเล่นทรายใช่ไหมไม่ชอบเล่นทรายใช่ปะ ไม่ชอบเล่นทรายนะ ฮะ โอ้มองไปมองมา เอาระวังนะลูก อยู่ในห่วงยางดีกว่าไหมเอาห่วงยางไหมเดี๋ยวใจเย็นๆนะ เบบี้เกนจะไปไหนบอกป๊าป๊ามา ฮะไปไหนดี กลัวนะ โอ้โห โอ้ยังไง ตอนนี้นะคะ นี่โอเคแล้ว <laughs> อยู่ในห่วงยางชอบอยู่ในห่วงยางไปริมทะเลกันนะ
ไหนจุ๊บจุ๊บจิ้มมา
จุ๊บจุ๊บโอ้จุ๊บจุ๊บ <laughs> ยิ้มแล้ว
ไหนจุ๊บ
ยิ้มแล้ว
จุ๊บมาให้
จะเอาห่วงยางก็พูดไม่ออก
ห่วงยางห่วงยางดูทำปาก
ฮะ โอ้ดูทำปาก
ไหนปากจุ๊บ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 
จุ๊บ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  โอ้ยจุ๊บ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 เลย โอ้ตรงนี้อารมณ์แบบดีจังเลยนะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันสวยเนาะ พักผ่อนได้ดีมากเลยเนี่ย แล้วเจ๊กับเงียมไปไหนอ่ะ เดี๋ยวบอกตาไปถ่ายกับมาม่าเล่นเดี๋ยวเบบี้เกน อะไรลูกฮะทำรายการสองคนนี้ ฮะ <laughs> นอนลงไปเลยนอนลงไปเลยฮะ
ไม่มันได้แค่นี้
จริงเหรอ
มันจะอีกนานมาก
อ๋อเอาแค่นี้พอ อ่ะ
นี่ข้างล่างอ่ะ
ต่อไปเดี๋ยวเราจะ
นั่งดีๆป๊าๆดูก็ลงไปข้างล่าง
ยังไง เหรอ
อันนี้คือลึกมากเลย
<laughs> ลึกมากเลยเหรอ ทำจู่ให้กายด้วยสิ กายปั้นจู่ตัวเองขึ้นมา <laughs> อุ้ยจู่กายแหลมงี้เหรอ
2 เมตรเอาไหม
โอ้โหอะไรทั้งกี่เมตรนะ <laughs> เฮ้ยโอ้ยกายจู่แหลมเปี้ยวเลย เอ้าเจเจทำจู่กายพังแล้ว <laughs> สนุกไหม
ช่วยกบกายหน่อยค่ะ
กายก็ยังนั่งเหลาถูของตัวเองไปนะฮะ <laughs> อ่ะก็ถือว่าเป็นบรรยากาศดีๆของครอบครัวแล้วกันเนาะใครอยากมาแบบพักผ่อนแบบนี้ก็มาได้ที่ไหนนะคะเกสขา
บาบ้า
ครับหัวหินนะคะอ่ะกายบ๊ายบายครับกายโอ้ยช่วยจุดแหลมมากเลย
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรา
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe และกดกระดิ่งนะคะเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย